ในที่สุดตัวละครตัวนี้ก็เข้ามานะครับ ตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมสามารถปั้นได้ยันเกมปิดไปได้เลย จะคือตัวอะไรไปดูกันเลยครับ เอาเลยครับผมขอสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์น้องๆหลายคนถามนะครับผมว่าพี่เติมแพ็คไหนดีถึงจะคุ้มและเติมจากไหนถึงจะประหยัดที่สุดนะครับในวันนี้นะครับพี่มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือร้านเติมเกม Over Top Up นะครับผมร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัย ทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอย่างหนึ่งครับทางร้านจะมีโปรโมชั่นดีๆมาเสมอนะครับใครที่สนใจอยากเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมใน part นี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มเจ้าตัวละครโยรุอิจิ UR นะครับนี่จะเป็นในเซิร์ฟ global นะฮะจัดว่าเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมนะครับใน meta tier ที่มีการจัดขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวละครของเขานะครับสามารถ ulti ได้สูงสุดคือ 3 ครั้ง หรืออาจจะมากกว่านั้นก็เป็นไปได้ และการ ulti 3 ครั้งครับไม่จำเป็นต้องขึ้น 4 ดาวก็ได้ครับแต่มันก็จะมีเงื่อนไขของการ ulti ได้ 3 ครั้ง เพราะว่าการขึ้น 4 ดาวก็สามารถ ulti ได้ 3 ครั้งพร้อม stat ต่างๆที่มีเข้ามาใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไม่ขึ้นครับเราก็สามารถ ulti ได้ 3 ครั้งเหมือนกันโอกาสอยู่ที่ 60% แต่เงื่อนไขก็คือนะฮะเราต้องทำการปลุกตื่นเขาด้วยนะฮะถึงจะสามารถ ulti ได้ 3 ครั้งนะครับโอกาส 60 เนาะในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มนะครับเพราะว่าผมมีหยกอยู่ประมาณ 15,700 เลยนะครับผมอย่างน้อยผมได้ปลุกตื่นแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมหลังจากที่เราได้ตัวละครมาแล้วปลุกตื่นด้วยจะ ulti ได้ 3 ครั้งจริง ๆ หรือเปล่า อันดับแรกนะครับสิ่งที่คาดหวังเหมือนเดิมครับคาดหวังที่สุดเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้ากล่องเลือก UR นะครับก็จะมีโยรุอิจินะครับแล้วก็ฮานาเบลนะครับผมแต่เราก็ไม่ได้คาดหวังตรงนั้นแหละเอาโยรุอิจิอย่างเดียวอะตอนนี้ขอเป็นกล่องเลยจากนั้นกดไปเลยนะครับไม่อยากให้เสียเวลานะฮะ 15,000 เนี่ยจะได้ไหมนะ ชุดแรกมานะครับผม ได้เป็นกล่องอาวุธ2กล่องนะครับเป็น10เศษแล้วก็เป็นกล่องเศษเป็น4นะครับกดต่อกันเลยนะครับผม เพราะว่าสุ่มฟรียังไม่ได้ใช้เลยนะ
ええ、こんだけやってたったこれだけ。
กดเรื่อยๆครับกดต่อฮะ ต้องมาแล้วแหละอย่างเงี้ย ไม่มานะครับ ลุยต่อเลยครับผม มาไหมมาไหมมาไหม
シエルトクリーク本気
มาไหมเอ่ย
ハッチこと右将田八元と申します。よろしくです。
ต่อครับ แดงแดงเยอะมากแดงเยอะมาก
ぶっ潰せ。
อุ้ยโอมาเดะ โอมาเอดะโอมาเอดะนะครับโอเค รอบนี้แดงมีอยู่4กล่องนะครับ
すいません。初めて使う組み合わせの術式だったから。
แดงมาไหมปุ๊บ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 ไม่มาครับโอ้โห เราต้องรีบกดนะฮะ มาไหมเอ่ย
やっぱ才能ないんじゃないの？
รอบนี้ไม่มีแฮะ ป่ะกล่องนี้จะเป็นยังไงกันเอ่ย
護廷13 隊9番隊
อุ้ย 0.1% นะครับลุ้นมากเลยเนี่ย 0.1%
久見周平。
ว่าเราจะมีดวงกับเขาหรือเปล่านะฮะเห็นหลายๆคนก็สุ่มแล้วแบบเฮ้ยได้มาถือว่าแบบ ดวงดีมากๆนะที่แบบ 0.1% แล้วได้มา อ่ะชื่อขึ้นนะฮะ
ぶった切れ首切りオロチ。
มิโยรินะครับโอเคหยกหมดนะฮะเดี๋ยวเราไปรับหยกจากการใช้จ่ายของเราคืนก่อน รับไปเลยนะครับ ตอนนี้เราได้กลับมาอยู่ที่ 5,500 หยกนะครับเดี๋ยวเราสุ่มกันต่อเนาะน่าจะได้รับคืนอีกรอบหนึ่งอยู่แหละสุ่มกันต่อเลยฮะ โอ้จะมีดวงกับเขาบ้างไหมเนี่ย ฟึบ 0.1% ต้องมาแล้วแหละ โอ้สี่กล่องสีแดง ปึ้ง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 
銀霊孔雀だ。
โอ้ริวมาโอ้โห ไม่มาให้จริงดิ มาไหมมาไหมอุ้ยไม่มาเลยครับเดี๋ยวเราไปรับหยกเพิ่มก่อนนะ ตอนนี้เราใช้จ่ายไปอยู่ที่ประมาณ 18,900 หยกแล้วนะครับ จะเพียงพอสำหรับการปลุกตื่นด้วยหรือเปล่าแต่โดยรวมแล้วผมว่าน่าจะเพียงพอนะสำหรับการปลุกตื่น สุ่มกันต่อเลยนะครับ
今すぐ治療します。
นี่
俺様の名はガンジュ。
กันจูนะฮะโอเคสุ่มโอ้ไม่พอละหมดละ
西の今回の真紅の弾丸に。
รับของไปครับ ตอนนี้ยอดสุ่มสะสมเราอยู่ที่140โรนะครับผมหรือว่า140ครั้งนั่นเอง14โร <laughs> ก็ได้เศษ อาวุธมาอยู่ที่49นะครับผมแล้วก็เศษตัวละครอยู่ที่ประมาณ56เศษไม่มีกล่องเลือกตัวละครเลย เดี๋ยวเรารับเพิ่มหน่อยนะ รับหยกเพิ่มแล้วหยกเพิ่มใช้หมดไป 20,000 หยกเลยทีเดียว โอเคแล้วจะสุ่มเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ไปจัดไปครับครั้งสุดท้ายของเรา ได้ไหมเอ่ย โอ้โหไม่ออกเลยนะฮะ อ่ะฟรีสุ่มไปฟรี บึ้ม ก็ตอนนี้นะครับของที่เราทำการสุ่มได้นะฮะ ก็คือเศษอาวุธอยู่ที่ประมาณ54เศษนะครับผมแล้วก็เศษตัวละครอยู่ที่60นะครับสำหรับใครที่อยากสุ่มจริงๆใช้อยู่ประมาณ 15,000 อย่างที่บอกไปครับถึงจะเพียงพอนะโอเคเดี๋ยวเราทำการ แลก ของมาเลยดีกว่า50 ชิ้นนะครับผม นี่สำคัญกับโยรุจิมาก แลกมาครับผมอาวุธการอติเขาได้หลายๆรอบอยู่ที่อาวุธด้วยนะก็คือเอามาปลุกตื่นนั่นเองส่วนตัวละครนะครับ60เศษแต่เราแลกมาสัก30ก่อนละกัน เอามา2ดาวนะ โอเค ล้อมไปเลย
追いたくば追ってくるがよい。
โอ้โห โยรุอิจินะฮะ UR ของเราแล้วก็หลอมอาวุธ ไปหลอมเป็นอาวุธเลย โอเคจากนั้นก็ ของ ไหนก็ได้มา ขอดูก่อนตัวละครต้องใช้ไหนโอเคเป็นชิ้นนี้นะครับอันแรกไป จากนั้น มีกล่องเปิดกล่องเผื่อได้เศษสารพัดนะได้มา8เศษ โอเคไปที่ character ตัวละครกันนะครับเดี๋ยวเราทำการปลุกตื่นเลยนะครับผม
追いたくば追ってくるがよい。
มาโยริจินะครับ ปลุกตื่นก่อนอันดับแรก ยังหาการปลุกตื่นนะก็คือต้องอัพดาวให้เขาก่อนอย่างน้อย1ดวง อัพไป แล้วก็ awake เรียบร้อยนี่ ปลด skill พิเศษขึ้นมา อันนี้ก็อัพไปที่เหลือก็ ลงกับตรงนี้ไปเลย เอาแบบให้มันแรงๆ3ดาวแล้ว4ดาวหมดเกลี้ยง ใช้ดาวเยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย วันนี้ก็อย่างละดาวก่อน ไปอย่างละดาว อันนี้ก็เอาเวกได้เอาเวกไป แล้วก็พีที่ยังไม่ได้เอาเวกนะครับผมแล้วที่เหลือก็เป็นการอัพเป็นแบบเขียวก่อน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในตรง skill นะครับที่ผมบอกว่าทำไม2ดาวก็สามารถ ulti ได้หลายรอบแล้วนะครับนี่ตรงที่ Fury Attack นะครับผม ก็คือเขาจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเดี่ยวนะครับผมและมีโอกาส 80% ที่จะเปิดใช้ชุนโค Attack นะครับ damage ของชุนโค Attack นะครับเท่ากับ 60% ของ damage skill นะฮะโดยการเปิดใช้งานชุนโค Attack นะครับได้สูงสุดคือ3ครั้งก็คือสามารถได้ ulti ได้3ครั้งแต่เงื่อนไขอยู่ที่ 60% นะครับผมเนี่ยโอกาสติด 60% ในการใช้ ulti ได้3ครั้งนะฮะ up to 3 นะครับของชุนโค Attack นะครับผมนี่ก็เป็น ulti ของเขานั่นเองส่วน4ดาวนะครับก็จะทำปลดอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือว่าเปิดความแรงหรือว่าเกี่ยวกับอย่างอื่นให้มัน มากขึ้นเนี่ยที่ถึงมันจะเป็นตัวโกงอะไรอย่างเงี้ยถึงมันจะโหดนะฮะหรือเป็นของ4ดาวแต่สามารถ ulti หลายๆรอบแล้วถ้า2ดาวนะครับในที่สุดเราก็มาถึงบอสกันแล้วนะครับจัดไปครับโอกาส 60% มาดูกันว่าจะติดหรือเปล่าไปครับ ulti
往生際の悪いやつじゃない。往生際の悪いやつ。
เอ้ยติดด้วยนะครับทุกคน ครั้งที่2ครั้งที่ 3 โอ้โห
往生際の悪いやつ。
โอ้โห คือแบบ
無事じゃ
เฮ้ย
案ずるな。
ต่อให้เป็นแค่2ดาวทุกคนก็สามารถ ulti ได้หลายๆครั้งนะคือ3ครั้งต่อเนื่องสูงสุดเลยนะ โอ้โห จัดว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างมากครับไม่แปลกนะครับที่ตัวละครเจ้าโยรุอิจิตัวเนี้ยถึงติด meta นี่เป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมนะครับผมถ้าเปรียบเทียบมันก็มีอยู่ประมาณ 5 ตัวนะครับ เป็นตัวละครที่น่าปั้นหรือว่าหามาครอบครองให้ได้นะครับอันนี้คือแนะนำเลยนะครับ The Best จริงๆ ตัวละครตัวนี้นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยละกันแล้วไปเจอกันใน part ต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ